สวัสดีครับ เนื้อหาวันนี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องนิ้วบายศรีนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามมานะครับทำแล้วมันไม่แน่นนะครับทำแล้วมันหลวมนะ ดอกพุดหลุดอ่ะก็มาเริ่มจากการตั้งแต่เตรียมนี่ ริบบิ้นนะครับใช้เบอร์เก้านะครับ ตัดความยาวประมาณ สี่ นิ้วถึง สี่จุดห้า นิ้วนะครับ หรือจะเลยไป ห้า นิ้วก็ได้นะครับ เพื่อให้มันจับง่ายนะ เวลาเราทำนิ้วเราก็จะไม่ม้วน เหมือนใบตองนะครับ เราจะพับนะครับ ลักษณะมันจะเป็นสามเหลี่ยมนิดนึงแบบนี้นะครับ แล้วเห็นตรงชายแบบนี้ไหม เราดึงยึกลงมาหน่อยนึง แล้วเราก็แม็กนะครับนี่ เวลาเราห่อนะครับ เราก็ กะด้วย นิ้วของเรานะครับ ถ้าอยากให้มันมีคอนะ ช่วยประคองนะครับ แล้วก็แม็ก อันนี้เทคนิคนี้สำหรับมือใหม่เลยนะ ใครที่เป็นแล้วก็ ดูได้นะครับ แม็ก แม็กไปทีละชั้นเลยนะครับ ก็จะแก้ปัญหาเรื่องดอกพุดหลุดได้นะครับ โอเคครับขอบ